แต่ ผมเจอในแรง ไม่เคยจะเล่นออฟเลยเบิร์ดเอลบีเห็นเล่นแต่โลม
เอ้าไอ้เหี้ยลิงออฟเลน
ลิงลม
นี่ไงไอ้ลิงโลม
ลิงลมไอ้เหี้ยคล้ายๆลิงลมอ่ะ
อุ๊ย
เชี่ย
โอ้โห
ไอ้ทาจิดู stream อยู่ด้วยมันบอกตัวจริงนะครับ
たとえ怪物に負けて死んでも、このゲーム、
เอาว่ะ
この世界には負けたくない。
กดคนเดียวเหรอวะ
どうしても。
แต่เวียดนามมาเล่นแหลงไทยเยอะนะ
จริง เฮ้ยเหมือนจะเข้าเลนเลยว่ะเข้าปะไม่เข้า
ตึงๆตอนนี้ เปิดเอลบีมันตำแหน่งอะไรวะ
ลิงเจ็บ
ออฟออฟ
มาล็อกออฟเหรอวะไอ้เหี้ยมันจะโซโล่มาแล้ววะ
โอ้โห ปาดเดียวตายแล้วเอ้ยหมาจูอยู่หมาจูอยู่
โอ้โห
ใครจะไปสู้มันวะต้นเกม
ไอ ไอโทนตราย
หลบนะ
ไม่ดูมันวิ่งตามกูดิเฮ้ย มันไม่ให้กลับด้วยวะ
มันจบบน
でも、
ลิงตายอะตายปะ
私は帰りたい。
โอ้โหไม่ตาย ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
あっちでやり残したこと、いっぱいあるから。
ป่ามันจบบนนะทูเลนอะ
私、ここで一つだけ覚えたことがある。
อืม
แอลซ้ายระวังนะ
諦めないで最後まで頑張ること。
กูมีสองโดด
มาบนแล้วป่า
เฮ้ยยกโดน เจ็บจัดลิง
ดัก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 เป็ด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 
ลง
แม่ง
โอ้โห น้องน้องใจเย็น
เฮ้ยยก
เฮ้ย
น้องน้องใจเย็น
สาม โอ้โห
ผมมาผมมามานะผมมา
อุ้ยลิงจัดโอ้โห สวยพี่ สวยปะสวย ไอ้เหี้ยแม่งเด็ก
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะน้องไอ้เชี่ยเอา
โดนเฉย
ยังไง เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
มาหลอกมาแล้วมาหลอกโดนหมดเลย
ไม่ได้แล้วโอ้โหมาหลอกมา
โอ้โห
หมดดงถ้าอย่างเงี้ย
เบิร์ดเอลบีโอ้โห
ไอ้เชี่ยนึกว่าจะถอยไอ้สัตว์เอ้ยน่าเล่นหล่อเพื่อนแต่ไม่น่าตาย เอ้ย กูไม่เห็นตัวหลังว่ามันจะตายกูเห็นแค่สองตัวหน้า เศร้าเลยเฮ้ยลิงอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
ไม่เอาสุด
待っててね。すぐ終わらせるから。
โอ้ย เอ้ยเมื่อกี้ ผมจะกด cancel ulti มือแม่งไม่โดน
โอ้ยเหี้ยล่างสามตัว
キート君ってば、普段は人びたしいくせに、意外と
ข้างล่างมานี่ไปละ
มาอยู่มาอยู่ทาชิมาแล้วเพื่อน
な子供っぽいというか。
ผมหมาจะตาย
โอ้โห อย่ากูตายด้วยเนี่ย
มาอยู่ ลิงมาอีกไอ้เหี้ยเออ
โอ้โหหนาวหนาวเลยเฮียตายทุกคน
เหี้ยตาย
โหหยาบ
ใครจะฆ่ามัน
น่าถอยว่ะ ไม่น่าบวก เชี่ยเอ
อืม้
ยกลัวตัวรับ skill ให้ก็ไม่ได้มันโดดทะลุไปอีก สวยละ
待っててね。
ฟาร์มเลยตอนนี้
ไม่ง
すぐ終わらせるから。
ดูทรงละ ตอนนี้น่าจะทรงเละ
行くわよ。
โอ้โหมาหลอก มาหลอกมันจะออกอะไรวะน่ะ
เดือด
よし。
มูลาวะน่ะ
ไม่น่าใช่น่าจะดับ200เฮ้ยหรือว่าจะเป็นไอเทมชิ้นนั้นวะลองกินุส
อืม ทูเลนเจ็บมาก
เฟิร์สเอลมีเปิดเมตา
อุ้ยเน็ตไหลโอ้ยเหี้ย ตอดแม่งก่อนวันเดอร์
เฮ้ยลิงเฮียพี่
วันเดอร์เจ็บ
ไม่มีอะไร
เบิร์ดดี
たとえ怪物に負けて死んでも、
โอ้โหหมาจับมือไม่โดน
ผมมา
このゲーム、
มันไม่โดน
この世界には負けたくない。どうしても。
ไอ้
มันยังไม่ได้โดดเลยป่ะน่ะใจเย็นนะกูไม่ได้ตามไปนะ
ย
รีฟาร์มก่อน
สวยเฮ้ยทำไมเขาไม่โดดวะ
ทำไมมันไม่โดดวะ
ここで一つだけ覚えたこと。
หรือมันโดดไปแล้ววะเราก็ไม่รู้อะ
เออผม
諦めないで
ผม
เฮ้ย
最後まで
ก็ไม่เห็น
ดูข้างล่างหน่อย
頑張ること。
มาอยู่มาอยู่
กูมีสองโดดกูมีสองโดดเล่นดิ
ไม่
ตูเลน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 
ได้หมดได้หมด
เมียขึ้นรับขึ้นมารับกลางไหว
ทันเหรอวะ
ทัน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 
5 ทีพอดีเลย
เฮ้ยถ้าเดินซอยนั้นระวัง
เฮ้ย เฮ้ยรองเท้าแม่ง
ซอยตันอะระวังเดินซอยระวังดูดีๆบางทีอาจจะเป็นซอยตันก็ได้ ได้อยู่ได้อยู่คืน
ลิงหายด้วยตอน
ได้ชัดดาว
ลิงหายระวังนะ
ลิงไม่น่ากลัว
จริง เหมือนในโหมดแชมเปี้ยนนะที่เป็นลิงไม่ส้มอ่ะ ตึงไป นี่ไงกูพูดถึงกูก็โดนเลย โอ้เบิร์ดอบีโดด
มีลิงเหรอมีลิงปะ
พอดีพี่โอ้โห
โอ้ย
ตายปะ เออ
ตายอยู่
สวย ลิงเสียหมดทุกอย่างแล้วอะแต่บนเยอะมากอะ
เนี่ยผมเคลียร์คีย์ไปละ
สวย น่าจะลง
ผมห้าวไปวะ
เฮ้ยเขาออกตัดเลือดชิ้นแรกนี่ มาหลอด สวยเอ้ยไอ้นี่ฟิกนะโทนฟิกอะ7
ไอ
นาที 55
โอ้ตายว่ะ
ไอ้เหี้ยหลิงนี่อยู่ทุกที่เลย
たとえ怪物に
มา
หรือไม่ออก
負けて死んでも、
นามันเกลี้ยงแล้วอ่ะคือสกิลไม่ได้
เฮ้ยเออกูมาอยู่
このゲーム、この世界には負けたくない。
ยิงอ่ะ ไม่มีหายตัวไม่มีสกิลสอง
どうしても。
โอ้โหฟิกเกอร์
เอ้ยสวย
ยืนมอบเลยว่ะ เฮ้ยมันเอาเลสกูอยู่น้องโอ้ใส่เลสกูยับ วันเดอร์ใส่เลสกูยับเลยว่ะ
ได้กลางแล้วเนี่ย
ได้กลางอันเนี้ย
มาไม่ลงวะ ผมปล่อยล่างยังไม่ทันละ
มันเริ่ม
โอ้
โอ้ยยกไม่โดน
เชี่ย แรงจังอะ
คิดว่าไม่
เชี่ยตีแม่ง2,200ข้างล่างตายหมดว่ะ
โดน
ได้กลางคุ้มอยู่วะเอ้ยรอเคลียร์กลางดีกว่าน้อง
มันน่าจะเป็นพอ ใช่ใช่รอเคลียร์กลางอยู่
รอเคลียร์กลางมาไปล่างแล้ว ตึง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 โอ้โหเชี่ยตูเลนคิวคนเดียวมันไม่ได้ออกไอ้นี่ไม่ได้ออกตัดเลือดมาดาบ200ก่อน
แม่งโดดโอ้โห
待っててね。すぐ終わらせるから。
เชี่ยตูเลนแม่งเล่นชิวจัดเลย ทาจิมันไม่ได้มาค่อยไฟกับเราด้วยไม่ไรฟาร์มไหม
เนี่ยผมขอแค่ไม่เจอลิงแค่นั้นแหละผมว่าผมยิงได้
ป้อมล่างไม่กันเนอะเพื่อนเฮียทีมเราทำอะไรกันอะ
อุ้ยมือออโต้
เม็ดส้มเนี่ยเม็ดอบตเลยเป็นไงนะ
เออ
อุ้ยเฮียแรงจังอ่ะ โอ้ยเอ้า
แม่มันออก damage ล้วน
โอ้โหไอ้เหี้ยออกดาบแดงนี่หว่าเอสบีอ่ะ
ล่ามมันเข้า
อุ้ยบังเหรอเพื่อนขอร้องขอร้อง
เฮ้ยฟิกไอ้มันฟิกไปแล้วเรีย
ข้างบนข้างบนข้างบนไม่มีอะไรเลย
เจ็บเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
เฮียมาหลอกแม่งดาบแดงกูว่าแล้วแรงจัด ตูเลนแม่งโคตรรวยเลยวะ
私、
จริง
ここで一つだけ覚えたこと
วันเดอร์มันออก damage ล้วนนี่ที่ไม่แรงได้ไงแม่งแทงกูเป็นกบเลย
最後まで頑張ること。
ไอ้แครี่แข็ง โอ้
น่าจะเล่นอีกกี้อ่ะน่าจะเอาอีกกี้มา พลาดจะ ตายมั้ยนะ
เฮ้ยไม่มี ulti แล้ว
โอ้ย ยกโดนนะเว้ยเมื่อกี้ เป็นอยู่อ่ะเอ้ยสวยเหมือนกัน
อ้าว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมังกรไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮียวันเดอร์อยู่บนพี่
เจอกัน
สะดุ้งเลย มันยังไม่
เอ้ยแต่กิฟหมดนี่หว่า
キート君ってば、普段
เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิเหี้ยเอ้ยตีคนเดียวกูตายเนี่ย
ไม่เจอตาย
というか、でも
มาอยู่มาอยู่
ตายไม่เป็นไรโดนชิบหาย
อยู่
โอ้โหแรงสัตว์
โอ้โห
เฮ้ยมือโดนเออ
สวยดิ เอาต่อเอาต่อบ้างเอาต่อบ้าง ไม่เอา
行くわよ。
อุ้ยลิงอยู่นี่หว่าเที่ย กูเดินห้าวเกิน
กูดูกูบางมากอ่ะกูแรงแต่กูก็บางชิบหายบางเป็นกล้วยอ่ะ
เออสวย จังสามตัว โอ้ยยกไม่โดน ลิงลิงเจ็บมากลิงเจ็บมาก
たとえ
ครึ่งหลอด
วันเดอร์ลง
確実に負けて死んでも、
วันเดอร์ลงล่างเรียบร้อย
このゲーム、この世界には負けたくない。
ผมไม่ได้แดง
เล่นบทได้ปะ
เล่นเล่นเออต้องเล่นบนไปเลย
พี่เกียร์ได้อยู่
私、
ไอ้คลิปกลางอ่ะเพื่อน
ここで一つだけ覚えた。
ไอ้เหี้ยเอ้ยยกแบบโดนเฉยหมามันตายผมมาเล่นเนี่ย
最後まで頑張る。
คลิปกลางอะดิเชี่ย
มา หายตัวยังเห็นสุดยอดเอ้าไอ้เหี้ยก็กูเห็นมึงวินวอล์กมากูก็ยกสุ่มๆไปดิ
เฮ้ยดักแม่งดิ
มึงคิดว่ากูโปรแล้วเหรอ
เฮ้ยมันเกี่ยวแดงเกี่ยวแดง
キリト君は。よし。
แม่งคิดว่ากูโปรเฉยกูเหลือจะเชื่อ กูเห็นวินวอล์กมาเหี้ยกูก็ยกทำตามธรรมชาติกู
เซนเหรอเซนเหรอ
เออมันเซนส์คนเล่นเมดอะพี่แบบเออเห็นแม่งวินผมก็ยกแม่งเลยไอ้เหี้ยอะไรของมันวะน่ะ
เออ เฮ้ยมีฟิกปะ เชี่ย
มี
ผมระเบิดว่ะพี่
โอ้เมื่อกี้ถ้าฟิกไวนะจบเลย
อุ้ยเหี้ยเนี่ยจบเลยพี่โอ้โหจบเลย โอ้โหลิงไอ้เหี้ย
ดูล่า
เมื่อกี้หน้าฟิกไปเลยเหรอ
ตีเกียวด้วยมาเอ้ย
ถึงอยู่แล้วนะตรงก่อน คลิปเล็กอะ
ไม่ถึงวัดดูแล้ว
เฮ้ยไม่มันทัดวะ
นั่นแน่
ใช่ใช่
<laughs>
ลิงแม่งทุบ6,600ไอ้เหี้ย เหี้ยแค่พี่น้องไม่ร้องนะครับ
เปียได้ดาบ200ละ ตูเลนก็แรงสัตว์ละ
มันออกเฮียวกะด้วยเหรอวะ
でも、私は帰りたい。
ลิงซับตบแครี่เราเละเลยเนี่ย
だって、あっちでやり残したこと、
อืม
いっぱいあるから。
ไอ้ช็อตนี้น่าเล่นจัด
เดี๋ยวกูไปจับล่างก่อน
คือ damage ทุกตัวเลยอะทีมมันอะ
ใช่ใช่
คือมันออกดา
ออก
บนมาบน
ไประวังเลยเฮ้ยมันลงล่างนะพี่มันลงล่างนะ
ไอ้พี่ข้างล่าง เออ
มาดิมาดิ
ผม
私、
กูดักอยู่
ลงเท้าอยู่ลงมา
ここで一つだけ覚えたことが。
มาอยู่
ผมรับบน
สวย ลงมาเล่นอยู่ลงมาเล่นอยู่
ลิงอยู่บนพี่ลิงอยู่บนไม่ต้องเดินล้วง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ยกยกอยู่ยกอยู่ สวย กันทีไปน้อง
พี่5 วิ
ถึงนะ
มันเห็นผมน่าจะ
พันนี้ได้แล้ว
ถึง
เอ็นนะเอ็นนะกูเอ็นล่างได้เอ็นล่างได้น้อยน้องน้องน้องเอ็นล่างเอ็นล่าง
เอ็นนะ เอ็นได้เอ็นได้
เอ็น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 
ไปอยู่เอ้ยลิงอยู่บน ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไม่เอ็นก็เกือบเอ็นน่ะน้อง
พี่
เฮ้ยพี่ขอเก็บแตกสามแตก เอาละ
ถ้าคุณเรนตายได้
รอยกอยู่ โอ้ยกไม่โดนด้วยสัตว์ กูจะรอเพื่อ
ตาย
3人目。
เจ็บจัดอะเจ็บจัดอะ
ยิงบ้าอยู่ยิงบ้าอยู่
สวย
สวย
สวยสวยสวย
เบิร์ด LB เปิดเมตาใหม่
มาลองโอ้เราเขามาลองตัวเปล่า
โอ้เราเวนแรงเลย
ก็
อย่างสุด
อาดอะไร
เฮียต้นเกมกูเสือกไปโดนเยอะเฮียมาหลอกต้นเกมแม่งเก่งชิบหาย
私はキリト君に出会うために、あの日、ナーブギアを。
ไม่ตายด้วยอันไหนปะเฮ้ยเขาน่าจะกด3มั้งดูจากทรง กดกับว่าอะไรนี่เปล่าตูเลนเปล่ากดคนเดียววะ
วี วีเกมมิ่งว่ะ เชี่ย